แชร์เล่าข่าวเด็ดนะครับเราสองคนอยู่กับคุณฟังวันนี้ผมถวัลย์และก็น้องเกศจุฬารัตน์เนาะ
ค่ะที่บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับโครงการดีๆนะคะเป็นโครงการนะคะ wellness สร้างชาติอาสาหาเตียงให้นะคะซึ่งถือว่า เรา FM 100.5 เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ในการร่วมที่จะเป็นสื่อกลางกับโครงการนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยเขารับสมัครจิตอาสาเพื่อที่ประสานงานแล้วก็ช่วยหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังขาดแคลนอย่างหนักด้วย
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับประธานบริหารหลักสูตรนักบริหารสร้างชาติกับโครงการ wellness สร้างชาติอาสาหาเตียงให้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจุฬารัตน์และก็คุณถวัลย์ครับและท่าน
ครับ
ค่ะ
ฟังด้วยครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์วันนี้ได้มาพูดคุยกันนะฮะ ถามเรื่องของสถาบันการสร้างชาตินิดนึงก่อนนะครับสถาบันนี้ตั้งมานานหรือยังฮะอาจารย์
ครับ ก็ตั้งมาหลายปีนะครับคอนเซ็ปต์
ค่ะ
อ๋อ
เริ่มตอนที่ปี 2549
ครับครับ
48 49 นะครับ
ฮะ
ที่ผมไปเป็นอาจารย์ที่มหาลัยฮาร์วาร์ด แล้วก็ได้คิด
อ๋อ
concept สถาบันสร้างชาติขึ้นมาว่าจะเป็นคำตอบการ
ครับ
ขับเคลื่อนประเทศต่างๆเลยอยากจะทำต้นแบบในประเทศไทยก่อน โดยให้ประเทศไทยนั้นเป็นแบบอย่างคนอื่นพอกลับมาก็มาตั้งสถาบัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ได้อบรมผู้นำที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการทั้งราชการการเมืองศาลทั้งองค์กรอิสระแล้วก็ภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชากิจทั้งสื่อมวลชนดารานักร้องนักแสดงพระสงฆ์องค์เจ้า
อืม ฮะ
ค่ะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นหลักสูตรที่มีคนเรียน123คนทุกรุ่นทำมาแล้วรุ่น12รุ่น
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็เป็นพันกว่าคน 1,500 คนโดยประมาณ
อืมครับ
แล้วก็มีหลักสูตรที่เน้นพื้นที่ EEC 8 จังหวัด ที่ก็เริ่มไปแล้วแล้วก็มีหลักสูตรเยาวชนมหาวิทยาลัยทำมาแล้วหลายปีเป็นรุ่นต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ตอนปิดเทอมเรียนทุกวันเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม แล้วก็มีหลักสูตรมัธยมทำให้นักเรียนเป็นชมรมเยาวชนสร้างชาติ 3,000 โรงเรียนแล้ว ทั่วประเทศไทย
อืม
ก็คนเป็นแสนที่เป็นเยาวชนมัธยมอาชีวะอยู่ในสถาบันอย่างนี้เป็นต้นครับ
อ๋อ ทั่วประเทศ
ค่ะ
เราก็มีหลักสูตรอยู่เยอะมากครับ
อืม ครับครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะสู้ไปด้วยกันสำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะเห็นว่ามีโครงการ
ฮะ
wellness สร้างชาติอาสาหาเตียงให้ที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นยังไงคะ
อืม
ครับบังเอิญเราทำหลักสูตรใหม่ที่กำลังจะเปิด สิ้นเดือนนี้ wellness สร้างชาติรุ่นที่1 ก็คือจะฝึกคนให้มีใจสร้างชาติและเป็นผู้ประกอบการด้าน
อ๋อฮะ
wellness
ครับ
ค่ะ
เพื่อหวังจะให้ wellness เนี่ยเป็นเมืองไทยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้าน wellness เลยว่าเป็นเมืองหลวง wellness โลก เราก็พยายามฝึกบุคลากรเพื่อจะทำสิ่งต่างๆที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นเพื่อทำการพัฒนาประเทศทีนี้พอเป็นหลักสูตร
ค่ะ
wellness สร้างชาติเราก็เลยนึกถึงยามโควิด ว่าคนเดือดร้อนสาหัส
อืม
ก็คิดว่าหลักสูตร wellness สร้างชาติที่เป็นนักศึกษาของเราทั้งในรุ่นหลักสูตรธรรมดานสช.รุ่นผู้ใหญ่และหลักสูตร wellness สร้างชาติที่มารวมกันก็มารวมตัวกันเพื่อจะช่วยสังคม
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่อยากนั่งเฉยๆในยามที่ทุกคนเดือดร้อน
ค่ะ
อืม
ก็เห็นว่าเราเป็นหลักสูตรที่ห่วงเรื่อง wellness สุขสภาพก็เลยอยากที่จะทำยุทธศาสตร์ที่มีคุณค่าในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่กำลังเผชิญเช่นคนขาดเตียง คนป่วยหนักเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล admit แล้วหาเตียงไม่ค่อยได้ 2คนป่วยหนักต้องการถังออกซิเจนแต่ไม่มี3คนป่วยหนักไม่มียา4คนป่วยหนักเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องการคนไปช่วยบริการถึงบ้านและพื้นที่
ครับ ฮะ
อย่างนี้เป็นต้นเราก็เลยทำโครงการ wellness สร้างชาติขึ้นมาเพื่อช่วยสนับสนุน ก็เลยพยายามอยากที่จะให้บุคลากรเราที่เป็นผู้นำและผู้บริหารที่มีคุณธรรมที่เราปลูกฝังให้เป็นคนแบบนี้เนี่ย มาลงภาคปฏิบัติช่วยกันในยามที่บ้านเมืองเดือดร้อนขนาดหนักแล้วคนป่วยเนี่ยล้นโรงพยาบาลเตียงไม่พอจะบรรเทาทุกข์ยังไงก็เอาเครือข่ายศิษย์เก่าเราที่อยู่ในทุกแวดวงเพราะเรามีศิษย์เก่าเยอะใช่ไหมครับมีตั้งหลายวัยหลายที่มีตั้งแต่อดีตนายกรัฐมนตรีมี
ครับ อืม
อดีตรองนายกมีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงอธิบดีมีศาลมีหมอมีผู้บริหารโรงพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์กระจายอยู่ หลายจังหวัดทั่วประเทศไทย เราก็ทีมอาสาสมัครเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยคิดว่าเป็นหน่วยงานที่น่าจะช่วยชาติได้เยอะเราก็เลยไปรวมตัวคนเหล่านี้มาทำเป็นโครงการขึ้นมาว่าสิ่งที่ขาดหนักที่สุดตอนนี้คือกลัวคนป่วยหนักแล้วตาย
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดเพื่อช่วยเขาเนี่ยคือหาเตียงเป็นตัวหลักแล้วก็หาออกซิเจน เราก็เลยพยายามรวมจิตอาสามาบรรเทาทุกข์โครงการนี้ก็เลยสร้างทีมอย่างเป็นระบบนะครับเราก็สร้างทีมขึ้นมาประกอบด้วยแพทย์พยาบาล
ค่ะ
และทีมอาสาด้านต่างๆเพื่อเราจะสามารถสร้างระบบออนไลน์เพื่อจะรับเคสที่เขาติดต่อแล้ว คนทำไม่ทั่วถึงในการช่วยดูแลติดต่อมาเราก็จะพยายามเราก็แบ่งเป็นทีมทีมหมุนเวียนกันเข้ามาช่วยในการประสานให้เขาเรารู้และเราก็มีเครือข่ายอยู่กว้างขวางเต็มประเทศไทยอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้เราจะน่าจะได้โอกาสช่วยคนจากเครือข่ายที่เรามีที่น้อยน้อยเครือข่ายจะมีเครือข่ายกว้างขวางขนาดเรา
อืมครับ
เพราะเราศิษย์เก่าเราเยอะ
ครับ
แล้วเราก็เลยประชาสัมพันธ์ไปตาม Facebook โซเชียลมีเดียให้คนรู้เราเพิ่งเริ่มต้นเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ว่าก็ปรากฏว่าโอ้โหคนล้นเลยครับติดต่อ
อืม
อ๋อ
เข้ามาแสดงว่าสถานการณ์ร้ายแรงมาก
ครับ
คนเนี่ยไม่มีทางออก
อืม
เราก็ใช้ทั้ง LINE แอดทั้ง Facebook ทั้งแล้วก็ใช้วิธีทุกวิธีนะทั้งไปถึงพื้นที่ก็มีผู้ประสานไปในกรณีฉุกเฉิน
ครับ
แล้วก็ใช้ telemed คือ telemedicine นะครับคือการแพทย์ทาง tele โดยที่หน่วยอาสาก็จะ
อืม
ติดตามอาการผู้ป่วยทุกวัน
ครับ
นะครับคนที่ติดต่อมาเนี่ยเราก็ไม่เพียงไปหาเตียงให้ ไปหาเตียงที่เหมาะสมหาถังออกซิเจนหายาช่วย เราก็ยัง เรายังใช้ telemed ช่วยแต่ก่อนนั้นเนี่ยพอเข้าใหม่ๆเรา กรอกประวัติเรามีคนช่วยกรอกประวัตินะทั้งผู้ป่วยญาติคนผู้ป่วย
ค่ะ
กรอกประวัติก่อนผ่าน LINE แอดนะครับเราทำ LINE แอดเป็นหลักนะครับแยกเคสเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดง
ครับ
แล้วเราก็พยายามให้ ระบบเนี่ยมันเดินแบบเป็นระบบเพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานกันไหวแล้วก็ร่วมมือกัน
ค่ะ
อืม
อย่างเป็นระบบครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คราวนี้ไลน์ต่างๆ Facebook ที่จะเข้าถึงเนี่ยเพื่อให้ผู้ฟังได้รับทราบแล้วก็เข้าไป ในการที่จะแจ้งความประสงค์เนี่ย เป็นไลน์แอดชื่ออะไรครับ
LINE ชื่อว่า LINE Official นะครับชื่อ Wellness NBI
ค่ะ
อ๋อ Wellness NB
Wellness เขียนติดกับ NBI NBI นี่คือ Nation Building Institute ตัวย่อใช่ไหมครับ NBI
เขียนติดกันเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
Wellness NBI
ครับ
อา
WELLNESS NBI
ครับ
Wellness NBI ครับเขียนติดกัน
แล้ว แล้ว
Facebook ก็เช่นกันครับแฟนเพจ
ครับ
Facebook ก็ Wellness NBI
อ๋อครับครับ
และแถมยังมี QR code ซึ่งมอบให้กับสถานีได้นะครับเผื่อใครต้องการความสะดวกในเพจ
อ๋อ อ่าอ่า
เข้า QR code ก็จ่อเข้าไปก็จะถึงเราโดยเร็วเพราะเรามีคนประจำอยู่ตลอด24
ครับ
ชั่วโมงเพื่อช่วยดูนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะแยกแยะข้อมูลเพื่อจะใส่เป็นเคสให้แยกให้ออกระหว่างเหลืองเช่นสีเหลืองเป็นยังไงสีแดงเป็นไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพื่อจะได้แน่ใจว่าเราเนี่ยจัดประเภทถูก
ครับ
นะครับ
อืมค่ะค่ะ
เพียงขอประชาชนว่าอย่าพยายามบอกว่าตัวเองเป็นแดงเมื่อไม่เป็นจริง
อ่า
เพื่อจะได้เปิดทางให้กับคนอื่นที่เป็นแดงจริงๆแต่ว่าเราจะแยกเหลืองแดงให้ชัดๆนะครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่อง
เราก็พยายามจะอาสาคนที่หนักก่อนครับ
การ add ไลน์เนี่ยก็คือว่า add ไลน์พิมพ์ ID ก็คือ at sign ใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์คำว่า wellness NBI
ไม่ใช่ครับ Wellness เขียนตัวเล็กนะครับ
อ่า
Wellness NBI เขียนติดกัน
ค่ะ
Wellness ก็ WELLNESS NBI ก็คือชื่อย่อของสถาบัน
อืม ครับ
Nation Building Institute ก็คือ Wellness NBI ก็ง่ายครับแอดเข้าไปไอของเราเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือสิ่งที่เรียกว่าให้เป็นช่องทางที่แน่ใจว่าใครที่ติดต่อมาทางเนี้ยไม่ถูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพยายามช่วยเต็มที่นี่ก็คือแนวทางที่จะประสานให้สุดความสามารถเท่าที่ทำได้นะครับ
อืม
ค่ะสำหรับจิตอาสาล่ะคะที่จะประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือในการหาเตียงตรงนี้มีเพียงพอมากน้อยขนาดไหนหรือยังเข้าไปสมัครเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับถ้าใครอยากจะช่วยอะไรก็เช่นอยากจะมุยกตัวอย่างนะครับ มีเตียงที่องค์กรของตัวเองอยากจะให้มามีส่วนร่วมบอกมา หรือว่า มีถังออกซิเจนอยากจะบริจาคเราไม่ต้องการเงินนะครับไม่ต้องเอาเงินมาให้เรานะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราต้องการของขาดแคลนเช่นถังออกซิเจนแล้วมีออกซิเจนไหมเอามามียาเช่นฟ้าทลายโจรมีไหมหรือยาอะไรที่มันเกี่ยวข้อง ที่มีหมอเรามีหมอดูแลคอยตรวจนะครับเราไม่ได้รับเฉยๆแต่ว่าถ้าท่านมีเช่นมีฟ้าทลายโจรที่เข้าเกณฑ์เป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านอยากจะบริจาคก็ช่วยบอกมาหมอเราก็จะรับมีถังออกซิเจนก็บอกมาชุด
ค่ะ
PPE เพื่อลงพื้นที่อยากให้ก็บอกมาที่วัดออกซิเจนในเลือดถ้ามีก็ให้มานะครับแล้วก็เราก็หรือว่าองค์กรท่านมีรถ อยากจะลงพื้นที่มอบอุปกรณ์ขอยืมรถให้เราใช้ได้เพื่อลงพื้นที่เพราะเรามีคนลงพื้นที่จิตอาสาลงพื้นที่ท่านมีรถว่างอยู่ สัปดาห์ละกี่วันกี่โมงถึงกี่โมงท่านอยากให้เราใช้รถเพื่อจะจิตอาสาลงพื้นที่ต่างๆเพราะเราขาดแคลนรถลานะครับมันก็อาจจะช่วยได้ท่านช่วยอยากช่วยอะไรก็บอกมาแต่เราไม่เอาเงินนะครับย้ำนะไม่ต้องโอนเงินมานะเราไม่ต้องการเงินเราต้องการของเพื่อจะไปช่วยคนนะครับ
ค่ะ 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 แล้วของเหล่านี้ที่เราอยากจะเอาไปสนับสนุนสำหรับโครงการนี้เราจะเอาไปให้ที่ช่องทางไหนยังไงได้บ้างคะ
อันนี้ก็ติดต่อเข้าไปที่ LINE Official เราได้เช่นกัน
อ๋อ
แล้วก็
อืม
Facebook Fanpage แล้วบอกเราก็จะนัดแนะเจ้าหน้าที่ก็จะประสานนัดแนะกันครับว่าเอางี้จะไปรับกันยังไงจะส่งกันตรงไหนท่านจะส่งให้หรือเราจะไปรับหรือจะเอายังไงเดี๋ยวเขาจะประสานไปที่ใกล้ครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเดินทางหลายทอด ถ้าจะไปตรงไหนเราก็จะรู้ว่าท่านอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
ท่านเป็นเคสอยู่ตรงไหนรถท่านอยู่ตรงไหนของท่านอยู่ตรงไหนท่านจะเอามาส่งหรือท่านจะให้ไปรับหรือถ้าเป็นไปได้มาส่งก็จะขอบคุณแต่เราก็จะดูว่าท่านอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปอยู่ในจุดรับต่างๆที่ไม่ต้องขนไปขนมาอีกทีเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ
อืม เอ๊ะอาจารย์ตั้งแต่สอนหนังสือมาเนี่ยโครงการนี้ผมว่าน่าจะทำให้อาจารย์มีความสุขนะ
ผมมีความสุขจริงๆเลยนะครับเพราะทำความดีช่วยคนเนี่ยเราเหมือนเราได้ความสุขทางใจ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงผมชีวิตผมก็เป็นชีวิตที่ทำเพื่อสาธารณะมาก็มีความสุขมาเรื่อยนะครับครั้งนี้มีความสุขพิเศษเพราะว่ามันเป็นเห็นความเดือดร้อนต่อหน้าต่อตาแบบที่ทุกคนลำบากมากแล้วเรา
อืม
ช่วยใครได้มันก็จะเกิดความสุขเป็นพิเศษกว่าปกติปกติผมก็เป็นคนมีความสุขอยู่แล้วนะผมจะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยแก่นะคุณถวัลย์
<chuckles>
ผมจะไม่ค่อยแก่เพราะว่าผมอายุเยอะนะแต่ผมดูไม่ค่อยแก่อายุหน้าตาจะอ่อนพอๆคุณถวัลย์หรือเปล่า
<laughs> อาใช่ๆๆอา เอา <laughs>
ค่ะ
เออ
อาจารย์คะทีนี้เนี่ยมีคุณผู้ฟังถามมาอย่างกรณีถ้าเราแจ้งเข้าไปแล้วเนี่ยเรื่องของ ระบบนะคะโครงการพอแจ้งความขอความช่วยเหลือเข้าไปในโครงการนี้แล้วเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงต่อไปเพื่อที่จะหาเตียงหรือเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
ครับวิธีทำงานของเราคือเรามีแกนกลางอยู่ที่เป็น คนอยู่ประจำตลอดหมุนเวียนและเรามีระบบอยู่ทำให้แล้วเรารู้ว่าเครือข่ายของเราทั้งประเทศอยู่ตรงไหน
อืมค่ะ
เราก็เลยเราก็หลังบ้านเนี่ยจะประสานกันเอง ประสานกันได้เมื่อไหร่ก็รีบแจ้งกลับ ถึงเคสที่ติดต่อมาข้อแรกเรากรอกข้อมูลเขาไว้ก่อนว่าเขาเป็นใครอยู่ในเคสแบบเหลืองหรือแดงขนาดไหนปัญหาเป็นยังไงพอเรารู้ข้อมูลแม่นยำชัดเจนเราก็ประสานหลังบ้านกับที่เครือข่ายเราที่อยู่ทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเรามั่นใจว่าเราหาได้ปุ๊บเรารีบติดต่อกลับทันที
อืม
ก
อ๋อ็
จะเป็นแบบเป็นการประสานจากหลังบ้านผ่านเครือข่ายที่เรามีอยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ตอนที่ไปสอนที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย หลักสูตรนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกไหมครับเรื่องการสร้างสุขภาวะสมบูรณ์ให้กับคนของโลกเนี่ย
คือตอนที่ผมสอนอยู่ที่นั่นเนี่ยผมสอนวิชาด้านยุทธศาสตร์การพัฒนา
อืม
ดังนั้นก็ฮาร์วาร์ดเนี่ยเป็นรับลูกศิษย์ทั้งโลกอยู่แล้วมีลูกศิษย์จากทั้งโลก200ประเทศ
อ่าครับครับ
ตลอดมาที่เกือบ400ปีเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายศิษย์เก่าเยอะไปหมดนั้นฮาร์วาร์ดเนี่ยตั้งใจจะเป็นมหาลัยเพื่อเปลี่ยนโลก
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันก็มีใจอย่างนี้อยู่แล้วทีนี้พอเราไปสร้างแรงบันดาลใจให้เขาคือผมไปสร้าง concept ใหม่ให้เขาว่าการสร้างชาติเนี่ยมันไม่เคยมีจริงๆบนโลกมันจะสเปะสปะทำบ้างไม่ทำบ้างสอนส่วนใหญ่จะสอนบริหารไม่ค่อยได้สอนการสร้างชาติเท่าไหร่
ครับ
ดังนั้นก็เลยก็ให้ concept เข้าไปก็ดูเหมือนว่าตอบสนองดีนะครับแล้วก็ตั้งใจดีทีนี้เรื่อง wellness เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ฮาร์วาร์ดเป็นเรื่องที่ประเทศไทยเราทำเลย
อ๋อครับครับ
เพราะเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองหลวง wellness โลก
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
อยากจะเป็นที่ที่ดีที่สุดในโลกด้านสุขภาพก็เป็นเทรนด์ของโลกก็เลยมาสร้างหลักสูตรพิเศษซึ่งจะเปิดในเดือนหน้าเนี่ยมีคนตั้ง40ประเภทมาเรียนได้จะเป็นเจ้าของกิจการ wellness
อืม
ในประเภทต่างๆเป็นบริษัท ประกันชีวิตประกันสุขภาพจะเป็น
ครับ
หมอจะเป็นคนที่ขายอาหารสุขภาพ คือคนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทั้งหลายทั้งตรงและอ้อมเนี่ยสามารถที่จะมามีส่วนได้ในหลักสูตรก็จะมีคนประเภทนี้ครับมาช่วยเราด้วยเพราะว่าพวกนี้ก็มีใจฝักใฝ่ พอเราทำเรื่องหลักสูตรเรื่องสร้างชาติพอมีเรื่องก็เขาก็มาช่วยเราด้วย
อืม ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยประชาชนได้ดีครับ
ฮะ
ค่ะ
อาจารย์ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนไทยอีกสักครั้งหนึ่งฮะในช่วงนี้ซึ่งหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเครียดกับเรื่องของโควิดที่มันระบาดหนักอะนะครับ
ครับเห็นใจมากครับความเครียดเป็นปกติของคนที่ทุกโศกนะครับแต่อยากให้กำลังใจว่าอย่าคิดร้ายตัวเองอย่าคิดสั้น อย่าท้อถอย
ค่ะ
อย่าหมดหวัง อย่ามองไปแต่เห็นแต่ปัญหาจงมองว่าเวลาฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเดี๋ยวความสดใสจะมาหลังฝนนะครับฉะนั้นวันนี้เราต้องผ่านไปให้ได้เรามีกำลังใจเรามีหมอนิสัยดีๆเยอะเลยนะครับท่านทุกมีขาดกำลังใจเนี่ยหมอเราคุยด้วยนะครับท่านอย่าท้อนะครับความจริงแล้วอย่าไปมัวแต่ท้อจนเราหมดแรงถ้าเรามีกำลังใจไม่มีใครทำลายเราได้นอกจากใจเราเองครับ
ค่ะ
อืมครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีมากครับขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมด้วยครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับฮะศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะฮะประธานบริหารหลักสูตรนักบริหารสร้างชาติตอนนี้ท่านก็ทำโครงการ
ค่ะ
wellness สร้างชาติอาสาเตียงให้ ซึ่ง 100.5 ของเราก็ยินดีร่วมสนับสนุนนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าสามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้โดยการที่อาจจะทักเข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับ Wellness NBI
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดเป็น ID Line นะครับก็พิมพ์คำว่า @wellness NBI ก็ได้
ใช่ค่ะ ก็เพิ่มเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยโควิดนะคะ เข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วที่สุด แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเคว้งนะคะ
ฮะ
ก็จะได้รับการตอบกลับด้วยทันทีที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะเข้าระบบแบบนี้นะคะ
ครับ
เรื่องของการรักษา